สวัสดีครับ พบกันกับช่องเลี้ยงไก่บ้านในสวนยางนะครับ ก่อนที่จะพาไปชมคลิปนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ อย่า รบกวนนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูพ่อพันธุ์ ไก่ไข่นะครับเป็น โรดไอแลนด์เรดนะครับสายออสเตรเลียนะครับเป็นโรดแดงสายออสเตรเลียนะครับก็นี่ครับ ลักษณะโครงสร้างดีนะครับสวยเลยนะครับเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ สำหรับตัวนี้ก็เปิดแบ่งนะครับ นะครับก็เปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า สาม เก้า นะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับหรือโทรสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับตัวนี้ถือว่าสีสวยนะครับสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเข้มนะครับสีเม็ดมะขามนะครับตัวอ้วนกลมนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ขาสีเหลืองนะครับตัวนี้ดูนะครับสีขนเงานะครับ สีขนเงาดีนะครับเงางามนะครับตัวนี้ ตอนนี้ผมเลี้ยงเป็นใช้อาหารไก่เนื้อนะครับ ก็ให้เขากินนะครับเพื่อทำให้เขาสมบูรณ์นะครับตอนนี้หน้าแดงนะครับตอนนี้ พร้อมทับแล้วนะครับอายุประมาณ เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับเอาไป ไขว้สายนะครับหรือไปทับไก่สาวไฮบริดก็ได้นะครับไก่ไข่ไฮบริดนะครับเพื่อขยายพันธุ์ต่อก็ได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีไก่สาวไฮบริดนะครับก็สามารถเอาไก่ไข่สายพันธุ์แท้แบบนี้นะครับไป ไปทับก็ได้ไปผสมก็ได้นะครับเพื่อให้ ไก่ไข่สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนะครับยังคงเป็น ไก่ไข่นะครับเป็นไก่ไข่ที่ให้ไข่ที่ดกนะครับ ฟองโตนะครับตัวนี้ ธรรมชาติของไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดสายออสเตรเลียนะครับเขาจะมีความเชื่องนะครับ อ้วนกลมแบบนี้สีเข้มนะครับนี่ครับเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับไว้ดูเพลินๆก็ได้นะครับ เป็นไก่ไข่กึ่งไข่กึ่งเนื้อนะครับ นะครับก็สวยดีนะครับ ตอนนี้ตอนถ่ายทำคลิปก็แดดนิดนึงนะครับแสงอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแสงเข้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ถือว่าสวยดีนะครับ นี่ครับ ก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับทักไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับก็สอบถามได้ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อตอนนี้เปิดแบ่งอยู่นะครับ นี่ครับก็นี่สวยดีนะครับน่ารักดีนะครับไปเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับไว้เก็บไข่กินก็ได้เป็นไก่ไข่เอ่อให้เอ่อไก่ไข่นะครับเก็บไข่ไว้กินนะครับไปทำอาหารนะครับก็หรือขยายพันธุ์ต่อเพื่อจำหน่ายลูกไก่ก็ได้นะครับ หรือนะครับนี่เลี้ยงไว้สวยงามดูเพลิดเพลินแบบนี้นะครับนี่ครับดูครับ สีขนเงางามนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยถือว่าสวยนะครับตัวนี้ เปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ก็ขนส่งโดยรถส่งไก่ชนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางนะครับ ภาคอีสานนะครับ หรือภาคใต้ก็ส่งได้นะครับ นี่ทักไลน์มาคุยกันได้นะครับ สอบถามได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ รุ่นนี้นะครับ เหลืออยู่หนึ่งตัว แล้วก็รุ่น ห้าถึงหกเดือนก็มีแบ่งอีกนะครับ ก็คนจะรับคนละราคานะครับ คนละราคานะครับ สนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับนี่ครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็รบกวนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อ่า สวัสดีครับ